อ๋อปอเป้ไหนหันมาที่ป้าสิคะเก่งแล้วโอ้ว่ายเก่งเองเลย โอ้ว่ายเก่ง
ว่าเหมือนดู
เออป้าหมายดู โอ้โห อย่าอีดู เอาเกาะขอบสระได้เกาะขอบสระได้เอานั่นน่ะเกาะไว้สีดำๆนั่นน่ะไปเกาะ เอาหาเจเจเลย
โอ้โหเก่งใหญ่แล้ว
อ๋อหาเจเจเลย นี่พยายามจะว่ายไปนะ
ลอยได้เองแล้วเก่งใหญ่เลย
อย่ากินอย่ากิน ปอเป้เป็นไรคะ ปอเป้เป็นฉลามเหรอคะ
อาปะเอากับพี่อีกดิทำแบบนี้แล้วก็พูดแบบนี้ มีขา เออมี เออมีขา เนี่ยจะมีขาด้วย
อะไรนะคะ
เธอมีขา
ดูสองตัวนั้น ว่ายเก่งแล้ว ตกลงหนูเป็น baby shark ใช่ไหมคะ อยากจะจำแบบพี่ไหมคะ ปะเป้ เอาพี่จำ
พร้อมยัง แบบนึง one two three
ทุเรียนกวนนะคะ
อย่าอย่า
เป็นไงคะทุเรียนกวนของป้า อร่อย
เอาเอาวิจารณ์ให้เขาหน่อยเลย
มันแบบมันอร่อย
อ่าพี่อาเปาคะมา
มันเค็ม
อะไร ปอเป้มาดิปอเป้มา มันเค็มปีอะไรหรอเป็นไงรสชาติ
หวาน
เอาเอาปอเป้
หวาน หวาน หวานอร่อย
เอาปอเป้ปอเป้ด้วย
ปอเป้มา
หวานอร่อย มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยวเลยเอาปอเป้ด้วย
ลองชิมก่อนลองชิมจ้าจ้ายายไปยายไปยาย
ป้าป้ากินทุเรียนดีนะ ต้องบังคับให้หลานกิน กินคำหนึ่งแล้วไป ไม่เอาคนนี้อาจจะไม่ชอบทุเรียนกวน
ทำไงอ่ะกางมุ้ง ใช่ไหม
กัด
ฮะกางมุ้ง
กัด เป็นไงคะรสชาติ
อร่อย
อร่อยมากใช่ไหมคะ
ทำไงอ่ะกางมุ้ง ใช่ไหม
กัด
ฮะกางมุ้ง
กัดเป็นไงคะรสชาติ
อร่อย
อร่อยมากใช่ไหมคะทำอะไรอ่ะทำอะไรกันอ่ะ
พี่นี่ลองใส่ของหนูดูดิ พี่พี่พี่ลองใส่
แหมหนูจะลองใส่รองเท้าพี่อินดี้เนี่ยนะ
พี่ใส่เปาไม่ได้หรอกพี่ใส่เป้ไม่ได้เลย เลย
ก็พี่อะตัวใหญ่อะ
หนูอยากตีกอล์ฟอ่ะ
อย่าอย่าระวัง
เดี๋ยวยุงกัดลูก
ยายก็ไล่พัดนะมีลมนะ
ไม่เดี๋ยวยุงแล้วมันโพเพแล้ว
เราเล่นกันเหมือนว่าเช้าสิพี่นี่แอบ
หมดจนได้นะคะ ทุเรียนกวน
เราเล่นกันเหมือนว่าเช้าสิพี่นี่แอบ
หมดจนได้นะคะ ทุเรียน